มีอยู่ครับผมแต่ว่าเป็นปลาช่อนตัวน้อยครับผม ตัวใหญ่พี่น้องครับผม ปลาช่อนน้อยปลาช่อนน้อยฮะ โอ้ได้อยู่ครับปลาช่อนเด้อปลาช่อนน้อยครับปลา ครับ นี่ ครับผมปลาช่อน อ่า มาอยู่ครับปลาไหลก็มีพี่น้องปลาไหลก็มีครับผมปลาไหลก็ตัวหนึ่งได้ปลาไหลตัวหนึ่งอยู่ปลาช่อนสามสี่ตัว ให้พี่ผมมา <coughs> เอายากเลยครับพี่น้อง มันอยู่ในไหมันอยู่ในไห อืม เอา ตัวน้อยเอาไปปล่อยครับปลาช่อนน้อยเอาไปปล่อย นี่ หนึ่งสี่ตัวแล้วครับปลาช่อนตัวตัวใหญ่ไปนะ เดี๋ยวจะเอาปลาไหลตัวนี้กัน จับยากยากโอ้ โอ้ เดี๋ยวผมจะไปเอาถุงมือกันครับผมไปเอาถุงมือกัน ไปเอาถุงมือมาแล้วจับยากจับยาก บ่ให้จับเหรอ นี่ ครับผมปลาไหลนี่ได้แล้ว เอา ให้ผี เดี๋ยวน้ำราดไปคือเก่าครับผมเดี๋ยว ต้องเห็ดเรียบๆไปมันมันสิเข้า อ่าโอเคครับผมเนี่ย ครับผมลาดให้มันเป็นร่องหางเรียบๆไปไปยามเบียนมันก็ลงครับผมเดี๋ยว ยามเบียนมันก็สิลงคือกัน ครับผมนี่แหละ โอ้ ได้ปลาช่อน ตัวนี้หน่อยเดี๋ยวผมจะไปปล่อยไว้บอครับผมเนี่ย ไปปล่อยไว้บอผม ผมจะไปปล่อยไว้บอ ตัวน้อยปลาช่อนตัวบ่ใหญ่ครับ ไปปล่อยไปบ่อให้มัน ให้มันใหญ่ก่อน ไปกินมันแต่ปลาไหลผมบ่ปล่อยแล้วครับปล่อยเราบ่เห็นหัวมันจากตัวเลย นี่แล้วพี่น้องเดี๋ยวผมจะพาไปปล่อย กับบ่อปลาดุกผมครับ ปลาไหลผมได้ไปสามตัวสี่ตัวแล้วครับตัวใหญ่เดี๋ยวผมจะทำการ ต้มเป็ดปลาไหลอยู่ครับคลิป ต้มเป็ดปลาไหลเดี๋ยวหุ่นละเอาไว้อีกวันออกพรรษากันครับ หลังออกพรรษากัน นี่บ่อปลาดุกครับผม โอ้ หาอยู่นี่นะนี่เห็นปะไงเติบ อยู่กับปลาดุกนี่ ครับผมนี่ อยู่กับปลาดุกนี่เด้อ ให้ตัวใหญ่กันเรากินมัน ตายห้าตัว ได้อยู่ห้าตัวพี่น้อง เดี๋ยวไปเอาอาหารมาให้ ปลาไหลบ่ปล่อยแล้วครับปลาไหลมันมันหนีหมดครับมันออกไง ครับผมสำหรับคลิปนี้ผมมีอย่างไรครับ เดี๋ยวผมจะพาไป ดู ดูรังต่อผมเด้อพี่น้องอัปเดตรังต่อครับ ใหญ่ใหญ่พี่น้องมันคือ คือ มันคือบ่ใหญ่ผม ปอด ไปเด้อลูกเด้อ เห็นบ่พี่น้องโอ้ย ดู จากที่แรกเล็กๆเด้อครับผม ต่อหัวเสือครับ ผมบ่ได้มาผมบ่รู้ว่ามันสิใหญ่บ้ามันมาเกาะผ้าตากข้าวผมแล้วบัดเนี้ย เนาะ ใหญ่คักอยู่แม่บินทุ่มบึ้ม บนนี้เลยสิมาเอาผ้าตากข้าวได้ติละเนี่ย พี่น้องเบิ่งดูใหญ่คักไปไปลูกไป คือบ่ใหญ่หนีลูกเอ้ย โอ้สำหรับคลิปนี้เอาไว้มื้อนี้เด้อครับผม ยามปลาหลุมมาแล้วมาทามาปล่อยแล้วก็มา มาเบิ่งต่อแล้วบัดนี้ มาชมดูรังต่อแล้วมัน ลืมครับดักกุ้งไว้ ดักกุ้งไว้สองหลังครับผม นี่เดี๋ยวหมานบ่ อีสานบ้านทุ่งครับอีสานบ้านทุ่ง บ้านทุ่งบ้านนาหาดักกุ้งดักปลาพี่น้อง นี่ ลืมไป เอา เอ้ย อย่าว่าสังสันสังซี่เด้อพี่น้อง หึกเตาโอ้ย ตายแล้วทางมัน อืม ผมเออ สัตว์ประหลาดอีกแล้ว ดักกุ้ง หึกเตาไป อืม เตาน้อยครับผม อ่ามันก็มามัดถือดีแท้ โอ้ยังบ่ใครเข้าพี่น้อง กุ้งบ่หือกหลายครับผม บ่เสียมาเลี้ยงปลาดุกผมเนี่ยเดี๋ยวไว้นี่กันนี่ถูกอยู่ครับแต่ว่าบ่หลายปลาขาวน้อย มีอีกหลังหนึ่งพี่น้องเดี๋ยว อันนี้ผมสิดักเอาบ่อตัวเองมาเอาเอากุ้งครับผม เอากุ้งมา ให้ปลาดุกกิน ให้แต่อาหารมันบ่ไหวเดี๋ยว จะดูหาดูอันนี้ครับ บ่ยากครับกุ้งอ่ะเดี๋ยวหน้าหนาวนะครับมันจังสิหลายครับ โอ้ มีอยู่ครับผม บ่ถึกหลายอยู่นะ เห็นบ่ แตกสดๆเลยตัวเล็กอยู่ครับผมผมจะเอาไปให้ ปลาดุกจะไปปล่อยให้ปลาดุกมา ได้อยู่ครับได้อยู่ บ่เหลือเศษปลาดุกแท้ นี่ครับเดี๋ยวจะมาให้ปลาดุกนี่ครับผม เดี๋ยวต้องไปเอา คูถังมาเทกันพี่น้อง ได้หลายอยู่ครับได้หลายอยู่โอ้ได้หลายครับผม เด้อ นะ ผมเชี่ยวบักหอยไปปล่อยเอาปลานิ่มน้อยตัวนี้ไปปล่อยไปให้มันไปกิน ผมไปบำบัดน้ำไปให้น้ำที่ที่ เด้อพี่น้องเบิ่งเด้อโอ้ หลายเติบครับผม เนาะ เนี่ย ตัวมันยังบ่ทันใหญ่พี่น้องกุ้งนานี่ตัวบ่ทันใหญ่ครับ มันยังอ่อนหัดอยู่ยังเด็กอยู่ นะ อ๋อกุ้งเด็กกุ้งเด็ก โอ้โห อ๋อนี่ นี่ปลา ครับพี่น้อง หลายอยู่ครับผม อืม ปลาขาวเดี๋ยวผมจะพาไปปล่อยนะครับ มันจะตายพี่น้อง มันจะตายมันจะตาย เออเอา ปล่อยปลาขาวลงไป กุ้งนี่ครับผมเฮลงนี่นะพี่น้องนะมันจิ ปลาดุกแลนใส่จวดเลยเด้อผมจะเฮลง โอ้ย พอพอผมจะมันไปแพ้ครับ ผมปล่อยเลี้ยงไว้บ่อปลาดุกนี่แหละให้มันให้มันแพ้อยู่ในบ่อปลาดุกครับปลาดุกจะได้กินน้ำพี่น้องครับผมเนี่ย เดี๋ยวไปเอาอาหารเม็ดมาให้นี่บึ้มแตกสวดแล้วครับ อ่าสำหรับคลิปนี้บ่มีอย่างไรครับผมพี่น้องหามายามปลาหลุมแล้วก็ ยามกุ้งมาให้ปลาดุกครับผมบ่มีอย่างไรครับสำหรับคลิปนี้ ท่านใดเข้ามารับชมรับติดตามก็ฝากกด ซับสไครบ์กดกระดิ่งให้ด้วยครับผมติดตามให้ด้วยครับเป็นกำลังใจให้ช่องนิยมน้อยๆบ้านทุ่งครับผมสวัสดีครับ น้องครับผม พามายามมุงดักกุ้งครับผม ใส่ไว้บ่อปลาพี่น้อง มานบ่ โอ้ พี่น้องได้ปลานิลครับผม อ๋อ ใส่บ่อเจ้าของคือปลานิลพี่น้องโอ้สุดยอดสุดยอดสุดยอดไป สามตัวครับบักหอยอีกสองหน่วย ครับผม สุดยอดสุดยอด โอ้สุดยอดเลยพี่น้อง ดัก ดักกุ้งครับผมปลานิลเข้าเออดีดีดี ดีแบบนี้ดี ไม่ต้องไปเอาใส่ให้ยากพี่น้อง เอามุ้งดักกุ้งมาใส่ดักเอาปลานิลตัวบักใหญ่ อืม ปลานิลตัวบักใหญ่นี่เนาะ บักหอย บักหอยอีกสองหน่วยเออกินกุ้งเบิดเอาปล่อยไว้นี่ ครับผม <laughs> หึกปลานิลพี่น้อง ดักกุ้งหึกปลานิลโอ้สุดยอดสุดยอดสุดยอดเออ นะครับอันนี้อันนี้ถูกบ่หลายครับมื้อนี้กุ้งถูกบ่หลายต้องหน้าหนาวครับพี่น้องมันสิถูกหลายครับ อ่าครับผมนี่ อ๋อ แม่มันแตกบึนๆเลยครับพี่น้อง รังบักใหญ่ครับ ตัวหัวเสือประมาณสามเดือนสี่เดือน เนาะ โอ้ ใหญ่คักโอ้ลูกไอ้ปลาปลาไปลูกปลา ครับผม เห็นบอลังยังนะว้าดสวยงามบอ ดุนะครับผมเขาเอิ้นไม่ใช่ผึ้งครับไอไอเนี่ยเขาเอิ้นม้ามครับม้ามไม่ใช่มิมเด้อเป็นเป็นม้ามดุพี่น้องตัวเนี้ย อ๋อรังบักใหญ่เลยครับ